ผมชื่อนกโพล์ตีนะครับชื่อเล่นชื่อนกนะครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาลิสีดวงนะครับระยะ3เลยแต่ว่ามันเริ่มจากตอนที่อายุ20กว่าครับเป็นคือตอนถ่ายอยู่แล้วแล้วเอามือคำๆตอนล้างล้างก้นอย่างเงี้ยครับมันมีมันเริ่มมีติ่งออกมาตอนนั้นมีปัญหาการขับถ่ายด้วยนะครับคือเป็นท้องผูกเรื้อรังมันก็เลยเริ่มมีติ่งขึ้นมานะครับทีนี้มันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับจน2-3ปีล่าสุดเนี่ยครับมันถ่ายแล้วมีเลือดออกมา ย่าของผมะครับเขาเป็นลิสิดวงเป็นหนักระยะสี่เงี่ยครับจนต้องผ่าตัดมันเหมือนจะเป็นไปได้ดีนะครับแต่ว่าก็เกิดการติดเชื้อนะครับติดเชื้อสุดท้ายเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยผมก็เลยกลัวตรงนี้นะครับคุณพ่อเขาเป็นลิสิดวงนะครับระยะสี่เลยนะครับคุณพ่อก็แนะนําให้ทานตัวนี้นะครับมันเป็นสมุนไพรล้วนด้วยแล้วก็มีออยดด้วยนะครับคุณพ่อบอกให้ทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งเย็นหนึ่งก่อนอาหารนะครับผมก็ลองทานไปประมาณ2-3วัน คือมันยุบมันยุบแบบยุบแบบเห็นผลชัดเจนนะฮะอ่าแล้วทีนี้ผมก็เลยลองทานต่อดูนะครับพอทานได้เดือนกว่านะครับจากระยะ3นะครับที่หัวมันโผลออกมาแล้วดันกลับไม่ได้นะครับมันก็หายไปหมดเลยนะครับคือหายสบายมากไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการความยุ่งยากไปในการไปหาหมอนะครับแล้วก็รู้สึกอายที่จะไปหาหมอเหมือนที่ผมรู้สึกนะครับก็แนะนำให้ทานตัวนี้นะครับผมกับคุณพ่อทานแล้วเห็นผลแน่นอนนะครับดูแลตัวเองง่ายๆแค่นี้เองนะครับ